สวัสดีครับ ตอนที่หกนี้จะพูดถึงเรื่องการขออนุญาตสร้างบ้าน ทำสมุดสำเนาทะเบียนบ้าน ขอไฟฟ้าน้ำประปาต่างๆนะครับ ช่วงระหว่างที่กำลังถมที่กันอยู่ประมาณกลางเดือนมีนาห้าห้านั้น ผมมีเวลาก็ไปเดินเรื่องทำสมุดสำเนาทะเบียนบ้าน เพราะต้องการขอไฟฟ้าสำหรับใช้กับเครื่องสูบน้ำนะฮะ แล้วก็ใช้ในตอนสร้างบ้าน จึงได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ เขาให้เขียนแผนผังบ้านคร่าวๆขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะได้ออกเลขที่บ้าน จากนั้นก็ไปติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือที่เคยเรียกกันว่าอนามัยนะครับ เพื่อให้ตรวจสอบเรื่องสุขอนามัยภายในบ้าน แล้วก็ไปติดต่ออบต.เพื่อทำเรื่องขออนุญาตสร้างบ้าน จากนั้นก็นำเอกสารจากอบต.ไปที่อำเภอเพื่อทำสมุดสำเนาทะเบียนบ้านต่อไปนะครับ เมื่อได้สมุดสำเนาทะเบียนบ้านแล้ว เราจะไปขอไฟฟ้าน้ำประปาก็ได้ แต่ตอนนั้นผมแค่ขอไฟฟ้าก่อนนะครับ รอให้บ้านใกล้เสร็จจึงค่อยขอน้ำประปา เพราะในระหว่างที่กำลังสร้างบ้านนั้นช่างก่อสร้างสามารถสูบน้ำจากบ่อกลมขึ้นมาใช้ได้อยู่แล้ว ทั้งหมดที่ว่ามานี้อาจจะดูว่ามีหลายขั้นตอนนะครับ แต่ว่าแต่ละจุดใช้เวลาไม่นานเลย สามารถทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ภายในหนึ่งวัน ในเรื่องการขอไฟฟ้านั้นผมต้องขอทำเรื่องขอขยายเขตไฟฟ้าด้วย คือต้องขอปักเสาไฟฟ้าอีกหนึ่งต้นภายในพื้นที่นะครับ เพื่อจะได้เชื่อมต่อสายไฟฟ้าจากเสานั้นไปใช้ภายในสวน หรือภายในตัวบ้านต่อไป หลังจากที่ทำเรื่องขอไฟไปประมาณเกือบสองเดือน ช่างไฟฟ้าก็มาติดตั้งเสาไฟฟ้านะฮะ เสานี้ยาวประมาณแปดเมตรในสวนของเรา ฝังลึกลงไปประมาณเมตรยี่สิบแต่ตอนนั้นเขาทำได้ไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่นานเสาไฟฟ้านี่ก็เอ็นไปทางด้านถนนนะ หลังจากสร้างบ้านเสร็จผมเลยต้องจ้างช่างเพื่อดึงสลิงรั้งเสานั้นเอาไว้ แล้วก็เทปูนที่ฐานเสานะจึงจะให้เสานั้นตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงนะ ตอนที่ช่างไฟฟ้ามาตั้งเสาไฟฟ้านั้นก็ได้เดินสายไฟเมนเข้ากับคัทเอาท์ติดตั้งในกล่องที่เสาไฟฟ้าไว้แล้วด้วย เพื่อความปลอดภัยนะฮะในการใช้ไฟเป็นการชั่วคราวผมเลยติดตั้งชุดเบรกเกอร์ ซี บี นะฮะหรือเบรกเกอร์หลัก และก็ อาร์ ซี ซี บี เป็นเบรกเกอร์กันไฟดูด ซึ่งจะตัดไฟหากมีไฟรั่วเกิดขึ้น โดยต่อออกมาจากคัทเอาท์นะฮะเผื่อใช้ตอนที่เรารดน้ำต้นไม้หรือใช้ในตอนที่เขาสร้างบ้านกัน ในส่วนการรดน้ำต้นไม้ในช่วงแรกนั้นผมจะปั๊มชัก ที่มีมอเตอร์ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ โดยติดตั้งปั๊มเอาไว้บนรถเข็น แล้วเราก็เข็นจากบ้านแม่เอานะฮะไปวางที่ข้างบ่อเลย โดยที่บ่อน้ำนั้นผมได้ต่อท่อ พี วี ซี จุ่มลงไปในบ่อรอไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาที่จะใช้ก็ต่อท่อนั้นเข้ากับปั๊ม รดน้ำเสร็จก็เข็นปั๊มไปฝากบ้านแมวตามเดิม สำหรับไฟฟ้าที่ต่อเข้ากับปั๊มตัวนั้นก็ลากสายไฟเองนะเป็นม้วนสายไฟยาวๆ ต่อจากเบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี ที่กล่าวถึงมานะ ต่อไปยังปั๊มข้างบ่อเมื่อใช้เสร็จก็เก็บสายไฟ สายยางรดน้ำผมได้ใช้สายยางสีฟ้าขนาดหนึ่งนิ้ว ซึ่งก็ขอแนะนำให้ใช้แบบนี้เลยนะครับซึ่งอาจจะมีราคาสูงสักหน่อย แต่ก็คิดว่าทนทานมากเพราะใช้มาเกือบสิบปีแล้วยังนิ่มแล้วก็ม้วนเก็บได้ง่ายเหมือนเดิม ตอนที่ซื้อสายยางรดน้ำนั้นลองคำนวณต้นทุนแล้วนะฮะถ้าหากไม่ซื้อเป็นม้วน คือซื้อมาเป็นเมตรตามที่เราต้องการนะราคาก็ไม่แตกต่างจากที่ซื้อเป็นม้วนมากนัก ผมเลยซื้อเก็บมาใช้ทั้งม้วนเลยนะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่นะยังไม่ได้ใช้งานอะไร เรื่องน้ำประปานั้นผมได้ขอน้ำประปาใช้ช่วงประมาณปลายเดือนธันวาห้าหก หลังจากที่สร้างบ้านไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คลิปนี้ก็ไม่ยาวนักนะครับขอจบลงเพียงแค่นี้หากมีคำถามข้อเสนอแนะเชิญเลยนะครับ